แต่น่าน่าจะอมช็อกสองตัว
พี่บีไหนตัวช็อปไหน
นี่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 เน้นเน้น
นี่ นี่เน้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้คุณตองเขาถือ
สีขาวครับคุณตองเอ้ยไม่ใช่
ให้คุณตอง สีช็อก
สีช็อกคุณตอง
ลองจับ
พูดถึงความยากหน่อยครับพี่
อันนี้ choc tan โอ้โหยากมาก จะบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้นะนะ ตอนนี้เท่าที่เรารับรู้นะคะ
ฮะ
แต่อาจจะไปมีซ่อนตรงไหนหรืออะไรนิดๆหน่อยๆเราไม่รู้แต่เท่าที่เรารู้คือหนึ่งเดียวในโลก
ที่เป็นบัวแท้นะฮะ
ที่เป็นบัวแท้ดูขาทำไมเราเรียก choc tan นี่ขาน้ำตาลนะคะ มีคิ้วนี่เพิ่งเกิดเองนะคะ มีแก้ม เดี๋ยวสีก็จะสว่างขึ้นเรื่อยๆ
ฮะ
เหมือน black tan นะคะ
ฮะ
choc tan
นี่บินมาเพื่อตัวนี้เลยนะเนี่ย
ใช่ ช็อกโกแลตเลยนะคะ ช็อกโกแลตแบบ dark chocolate เลยนะ ไม่ใช่แบบว่าจืดๆจางๆนะคะ ช็อกแท้ๆเลยอ่ะหนึ่งเดียวอุบลมีของดีอีกแล้ว <laughs> นี่มีคิ้วเห็นไหมคะ
ไม่
เห็นไหมมีคิ้วมีแก้มชัดเจน นะเป็นตัวเมียนะคะ
ฮะ
ตัวนี้ใครอยากเห็นของอะไรที่แบบไม่มีแวะมาค่ะ
ฮะ ตอนนี้ยัง
อุบลบัวบัว
ตอนนี้ยังเดี๋ยว
ยังให้โตก่อนวัคซีนอีกสองเดือนมาดูได้
ห้าวัคซีนก่อนแล้วก็ฟาร์มเสร็จนะครับคุณตองมีทำฟาร์มเดี๋ยว
ใช่สองสามเดือนมาดูได้นี่ดีใจแทนเจ้าของเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าเขาเอาแม่ท้องไปจากเรานะ
เดี๋ยว ฮะ ฮะ
แล้วพ่อพ่อเป็น black tan
ฮะ
นะคะ แม่เป็นสีน้ำตาลธรรมดาแต่ลูกออกมาเป็นสีเนี้ยตัวหนึ่งจะว่าฟลุกโชคดีก็ว่าได้
ฮะ ฮะ
แต่คือเราก็เลือกนะคะ
ฮะ
จากในเจนในสายที่เขามีเลือดที่พอจะจ่ายหมาสีได้นะ
ฮะ ฮะฮะ
มันก็ออกมาอย่างสมสมหวังที่เราคิดแต่เกินสมหวังเกินหวัง
เกินหวังครับ
เพราะเราหวังเราหวังแค่อ่ะ
เกินหวัง
black tan เนาะใช่ไหมคะ
ฮะ ไม่เคยคิดถึงช็อกเลย
ไม่ <laughs> ชุดนี้นะคะสิบห้าตัวนะใครได้ลูกหมาชุดนี้ถ้าคุณตองคิดจะแบ่งนะคะ
<laughs> มายังไง นะฮะ
หมาจะ carry สี choc tan เลยนะคะ
ครับ
ถ้าใครอยากได้เนี่ยมาขอแบ่งจีบคุณตองได้เลยนะคะ เพราะว่า
เนี่ย
นี่ black tan คือสีทั้งนั้นเลย
นี่ตัวเมีย
อันนี้ black tan
อันอันอันนี้ไม่ใช่black tan พี่คนละตัวแต่ก็ไม่แน่นะฮะไม่แน่นะฮะพี่ดูหางฮะ
อ้าว ไหน เออ มี tan นะตัวเนี้ย
ดูดูดูตูดคุณตอง
อ๋อ
ตูดตูดมัน
มันยังไม่ออกใช่ไหม
ตูดมัน มีสิทธิ์ออก
ตูดมันเป็น tan แล้วนี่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 เห็นไหม
เนี่ยตูดมันแทนแล้วฮะ ตูดมันแทนแล้วฮะตูดมันแทนแล้ว
ตัวเนี้ย tan อีกตัวหนึ่ง
เนี่ยถุงเท้าอีกตัว รอลุ้นคิ้วขึ้นนะครับ รอลุ้นคิ้วขึ้น
ตัวเนี้ย tan อีกตัวหนึ่ง
ฮะเดี๋ยวขอลุ้นอีกหน่อยขอลุ้นอีกหน่อยเอาเราเอาชัวร์ๆคืออนาคตถ้าเราถ้าเราจะต่อหมาสีเนี่ยมันต้องเก็บชุดพวกนี้
ตัวเนี้ย นี่นี่ แล้วบัวร้อยนะคะบัวร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
มันต่อง่ายฮะ ครับนี่ black tan นะครับ
เนี่ยตัวเนี้ย black tan
เห็นนะครับแก้มมาแล้วคิ้วเดี๋ยวเดี๋ยวเข้มขึ้นนะครับถุงเท้ามาแล้วนี่เมื่อกี้ให้ให้ดูเนี่ยครับ
เนี่ยมีหางอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ฮะ
มี tan
ตูดมันจะแดง
เนี่ยตัวเนี้ย tan อีกตัวหนึ่ง
อ่ะตัวนั้นแทนเนี่ยฮะตูดดูที่ตูดได้
ใช่ เนี่ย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 เห็นไหมคะ
ดู อันนี้อันนี้
พวกแทะเนี่ยขามันมี
อันนี้จะอะไรแทนครับ
ขามันมีอะไรมันมี
ก็น่าจะเป็น black กันละค่ะ หรืออาจจะอาจจะออกสี
ดูที่ตูด
เข
นี่ไง
ได้ได้ได้
้มๆน่ะ
ธรรมดามันต้องดำหมดใช่ไหม
อ่ะค่ะ
อันนี้มันเป็นมันเป็นน้ำตาลไง
เห็นไหมคะ
อ๋อ
เห็นไหมคะเนี่ย
แบ่งมั่งแบ่งให้เพื่อนเพื่อนมั่งคุณตอง แบ่งให้เพื่อนเพื่อนมั่ง
<laughs> สิบห้าตัวค่ะ
สิบห้าตัวแบ่งมั่ง
ชุดประวัติศาสตร์อีกหนึ่งชุดนะ
แต่ช็อกช็อกแทนไม่ต้องไม่ต้องถาม
ช็อก ช็อกแทนไม่ต้องถาม
เท่าไหร่ก็ไม่ขายนะครับ เพราะว่ามันหายากนะครับ
สองล้านยังไม่ขายค่ะวงเล็บ
ฮะ ตัวนี้หายากมาก ใช่ไหมนี่ตัดหางแล้วนะครับ เด็กๆตัดหางแล้วนะครับ ก็หน้าที่ของ Asia Big Dog อีกอันหนึ่งคือบินมาตัดหางให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ black tan ชุดนี้ลูกโจ๊กเกอร์นะครับ ตัดหางเรียบร้อยทุกตัวนะครับสิบห้าตัวนะครับชุดนี้เกิดสิบห้าตัว แต่ตัวนี้ limited เลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องไปหาอีกแล้วขอจับอีกรอบได้ไหมเนี่ย สุดจัด พี่บีครับ ทำอะไรครับ เรากำลังจะกลับกันแล้วครับ เรากำลังจะกลับกันแล้วเดี๋ยวให้พี่บี
อ๋อ
พี่บี
วันนี้
พี่บีเอาเอารถคันไหนไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้เรา
โอ้ยกำลังร้อน
เรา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 กลับกรุงเทพแล้วครับ
เราจะกลับกรุงเทพกันแล้วค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามใน
ในช่อง
ช่อง Asia Big Dog นะคะคลิปหน้านะคะ
ครับ ครับ
ยังไงฝากติดตามกด Subscribe หรือติดตามเพจเราด้วยนะคะ
ฮะ ฮะฮะขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ